สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะหัวข้อคลิปก็จะไม่ได้แบบว่ามา unboxing หรือรีวิวอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าเป็นโอกาสพิเศษทุกคนที่ <laughs> เมื่อวาน Facebook ก็เด้งมานะ คือมันจะมีพวก memory ใช่ไหม มันก็เลยเด้งมาว่าเมื่อวัน ไม่ใช่วันนี้สิ วันนี้วันที่ 12 ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ มันเด้งมาเมื่อวานวันที่ 11 ว่าเป็นวันที่ F ซื้อน้องจัมโบ้ นี่น้องจัมโบ้ใบนี้นั่นเอง ครบ2 ปีแล้วจ้ะ <laughs> ก็เลยแบบ อยากมาทำแบบเป็นโอกาสพิเศษนะของน้องนะ ที่แบบประมาณว่าเป็น anniversary เป็นจะเรียกอยากเรียกว่า happy birthday <laughs> แต่ไม่ใช่นะ เพราะว่าซื้อน้องเป็นมือสองมานะ ตอนนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นแบบ2 years anniversary ละกัน <laughs> ดูปัญญาอ่อนเลยว่า ไม่หรอกคือจะบอกว่าที่เอฟอยากทำอันเนี้ยเพราะเอฟรู้สึกว่า วันนั้นที่เอฟซื้อจัมโบ้เอฟรู้สึกว่า มัน happy มันมีความสุขเนาะแล้วทุกครั้งที่มันเตือนขึ้นมาทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันแรกที่ซื้อไดอาน่าก็จะประมาณช่วงตุลา แต่จำวันที่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจัมโบ้เอฟก็จะจำวันที่ได้นะ เพราะว่าเป็นวันที่ 11 กุมภาของทุกปีนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากอะเอาจริง <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ก็เลยอยากมา anniversary น้องนะคะ 2 ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมานะ งั้นวันนี้เรามาดู Wear and Tear ของน้องแล้วกัน <laughs> ว่าคือจริงๆอ่ะน้องอยู่กับเอฟมา 2 ปีใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวน้องเองอ่ะ Holo 18 เนาะประมาณปี 2014 นะคะ ถ้าปีนี้ 2021 ก็ เท่าไหร่ล่ะ 6 เกือบ 7 ปีแล้วเนาะก็ให้ดู ว่าน้องก็ยังแบบ สวยงามตรงขอบมุมดีนะคะ อันนี้ถามว่าเอฟใช้ระวังไหมก็ ค่อนข้างระวังมากพอสมควรนะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าเอฟทำคลิปแบบวิธีการเก็บน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้าง take care น้องเยอะพอสมควร แต่ว่า จะให้ดูว่าหนังที่ได้มาค่ะ ก็อันนี้ยังมีความเงางามสวยงามอยู่เลยนะ ก็ ไม่ได้ เช็ดบำรุงหนังใดๆ นอกจากตัว ถุงมือที่ทางช็อปให้มานะคะ ก็ ประมาณนี้แล้วก็ให้ดู What's Fit ละกัน <laughs> คือเอาจริงไม่รู้จะทำอะไรอยากแค่อยากมา Happy Birthday น้องแค่นั้นแหละ ให้ดู What's Fit ละกันนี่ อันนี้ของที่ใส่อยู่ข้างใน เห็นไหม ก็น้องใส่ของได้เยอะมาก เอาจริงคือ จะบอกว่าใส่ได้อีกอ่ะแล้วก็หน้าฝนนี่คือยัดล่มคันเล็กขึ้นไปทับบนของบนนี้ได้อีกนะคะ เรามาดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มีซับมันนะ มีสมุดโน้ตพอสมิธ นะคะ นี่มี อ้าวลืมชื่อ Chanel O Coin Purse นะคะแล้วก็นี่ F เอาถุงของน้องตัวกุญแจล็อกพิโคตินน่ะ เป็นถุงกุญแจที่เขาให้มาเอามาใส่เป็นแบบอุปกรณ์แอลกอฮอล์น่ารักไหม นะก็พอดีเป๊ะเลยแบบน่ารักมากมี AirPods นะคะ แล้วก็ Calvi Card Holder กับ LV Clay นะ แล้วก็ถุงใส่กุญแจรถน้องแมว แล้วก็อันนี้นี่เป็นตัว Card Holder ล่าสุดของหลุยนะที่เอฟได้มานะคะก็ ติดใจอันนี้มากเลยเอาจริงใช้แบบแล้วมันสะดวกอ่ะมันใส่ในกระเป๋าใบไหนก็ได้ไม่กินที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะหมดแล้ว ด้านในก็จะประมาณนี้เอฟใส่ซองกันชื้นไว้ด้วยนะคะก็ของเอฟเป็น Made in Italy นะ อย่างที่เคยบอกไว้ว่าจัมโบ้ไม่ค่อยเจอ Made in France อ่ะ น้อย โอ้ยเดี๋ยวปิด โอเค นี่ก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเป็นคลิปสั้นๆ ที่แบบมีความรู้สึกว่าแบบพอมันครบรอบมาปีนึงเอฟก็อยากแบบ อะไรสักอย่างกับน้องสักอย่างหนึ่งนะก็เลยอยากมาบอกให้ทุกคนรู้แล้วกันว่าเนี่ยน้องอยู่กับเอฟมา2ปีแล้วเลยแล้วก็อยากมีปีที่3 4 5ไปเรื่อยๆนะคะก็ ชอบมากเลยสำหรับใครที่ยังลังเลว่าจะจัมโบ้หรือเป็นตัว คลาสสิกตัว medium ดีนะคะก็ วัดกันว่า คุณถือของเยอะแค่ไหนนะคะเพราะว่าขนาดมันต่างกันค่อนข้างเยอะทุกคนเห็นจัมโบ้อย่างเงี้ยแต่พอไซส์เล็กตัว10นิ้วลงไปอ่ะ มันเป็นขนาดที่แตกต่างกันเลยอ่ะ นะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณถือของเยอะแค่ไหนแล้วกันแล้วก็ คุณรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะคะซึ่งอย่างที่เคยบอกอ่ะน้องมีน้ำหนักในตัวพอสมควรน้ำหนักส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อีโซ่นี่แหละเพราะว่าโซ่มันจะแบบ หนากว่าตัวที่เป็นตัวมีเดียมค่อนข้างเยอะนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ตัวโซ่ค่อนข้างเยอะนะก็ ถ้าเกิดรับน้ำหนักไหวอะเอว่าจัมโบ้มันเป็นแบบ ไม่รู้สีกันเขาเรียกว่าความแบบฝายาวลงมานิดนึงอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นตัวคลาสสิก10นิ้วอะฝามันจะครึ่งครึ่งของตัวกระเป๋าใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยของจัมโบ้มันเหมือนจะยาวลงมานิดนึงอะ ยาวแบบเกินแบบ น่าจะเรียกว่า 2/3 ของทั้งหมดหรือเปล่าประมาณเนี้ยแล้วเอฟรู้สึกว่า มันออกมาแล้วมันดูรวมๆแล้วมัน ไม่รู้สิชอบมากกว่าตัวคลาสสิก10 นิ้วนะ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าไม่ค่อยลังเลนะว่าแบบจะ10 นิ้วหรือจะเป็นจัมโบ้ดีนะคะก็ยังไงก็ยังเหมือนแบบชอบกระเป๋าใบใหญ่อะ <laughs> แล้วก็ไม่ผิดหวังนะเพราะว่ากลายเป็นว่าเราได้ใช้น้องในทุกโอกาสจริงๆนะคะก็ใช้ไปทำงานใช้เนี่ยคือไม่สนใจอยู่แล้วใช้ไปทำงาน คือบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยใช้ไปทำงานเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือที่ออฟฟิศเอฟอาจจะโชคดีนะว่าที่ออฟฟิศเอฟส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วว่าเอฟชอบสินค้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชินแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครด่า <laughs> เท่าไหร่เวลาแบบสะพาย Chanel Jumbo ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็จะเห็นเหมือนเป็นเรื่องปกตินะหรือเขาจะไปเมาส์กันลับหลัง <laughs> ไม่รู้ก็ไม่อย่าเอามาใส่ใจละกันเรามีความสุขเราก็ทำนะคะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับตัว Anniversary Chanel Jumbo ของ F นะคะ ไว้ปีหน้าจะมาทำเป็นแบบ3 ปี Anniversary เรื่อยๆนะก็ลองดูแล้วกันว่าจะทำได้ถึงกี่ปี นะคะก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ F ด้วยนะคะแล้วก็ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคลิปนี้มีไมค์นี่ไมค์ซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งคลิปที่ไม่มีไมค์นะคะก็เดี๋ยวลงให้หมดก่อนเนอะแล้วก็จะเป็นคลิปที่มีไมค์เสียงต่อเนื่องอย่างเงี้ย ต่อเนื่องกันแล้วนะคะประมาณนี้ละกันนะสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ